สรุปผลการดำเนินงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของ สกรระดับอำเภอเมืองชลบุรี ประเด็นที่ หนึ่ง ผลการดำเนินงาน มีผลการดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายในการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเราจะทำ คิว อาร์ Code ไว้ให้นะคะ อันที่หนึ่งจะเป็น หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพค่ะ อันที่สองจะเป็นรูปแบบกลุ่มสนใจ และอันที่สามจะเป็นรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ ทุกท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูรายละเอียดได้เลยนะคะ สรุปผลการดำเนินงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ แผน สิบเก้า ผล ยี่สิบสาม คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย งบประมาณได้รับการจัดสรร หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ใช้ไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สอง รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ แผน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ผล สองร้อยยี่สิบ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ได้รับการจัดสรร หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อย ใช้ไป หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อย คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สาม รูปแบบกลุ่มสนใจ แผน สามร้อยยี่สิบเอ็ด ผล หกร้อยสี่สิบแปด คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ได้รับการจัดสรร สองแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ใช้ไป สองแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย รวม แผน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ผล แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ได้รับการจัดสรร สี่แสนสี่พันเจ็ดร้อย ใช้ไป สี่แสนสี่พันเจ็ดร้อย คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ประเด็นที่สอง จัดตามแผนการจัดการเรียนรู้หรือไม่อย่างไร สกรระดับอำเภอเมืองชลบุรี มีการจัดทำแผนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ให้เป็นไปตามแนวทางการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไตรมาสที่ หนึ่ง ถึง สอง รวมประชุมวางแผนการจัดกิจกรรมตามนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชลบุรี ไตรมาสที่ สามถึงสี่ ประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมโคโค่บีชจอมเทียนพัทยา จังหวัดชลบุรี สกรระดับอำเภอเมืองชลบุรี จัดทำแผนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ตามความต้องการของผู้เรียนและตามที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ เป้าหมาย ไตรมาสที่ หนึ่งถึงสอง แปด งบประมาณ เจ็ดพันสองร้อย รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ เป้าหมาย แปดสิบแปด งบประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อย รูปแบบกลุ่มสนใจ เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบหก งบประมาณ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อย ไตรมาสที่ สามถึงสี่ หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ เป้าหมาย สิบเอ็ด งบประมาณ เก้าพันเก้าร้อย รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ เป้าหมาย เก้าสิบสาม งบประมาณ แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย รูปแบบกลุ่มสนใจ เป้าหมาย หนึ่งร้อยหกสิบห้า งบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย รวม หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ เป้าหมาย สิบเก้า และงบประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ เป้าหมายรวม หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด งบประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อย รูปแบบกลุ่มสนใจ รวมเป้าหมาย สามร้อยยี่สิบเอ็ด งบประมาณ สองแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ประเด็นที่สาม แผนการจัดการเรียนรู้สอดคล้องกับหลักสูตรหรือไม่ สกลระดับอำเภอเมืองชลบุรี จัดทำกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โดยคำนึงถึงแผนการจัดการเรียนรู้ให้มีความสอดคล้องกับหลักสูตรที่จัด แผนการจัดการเรียนรู้เป็นไปตามความต้องการของประชาชน และมีความสอดคล้องกับหลักสูตรที่สถานศึกษามีอยู่แล้ว หากประชาชนมีความต้องการที่แตกต่างกันออกไป หรือมีความสนใจในเรื่องใหม่ๆ ครูและวิทยากรจะดำเนินการปรับและพัฒนาหลักสูตรขึ้นใหม่ เพื่อให้ตรงกับความต้องการ โดยมีกระบวนการจัดทำหลักสูตรที่เป็นไปตามที่สถานศึกษากำหนด จำนวนกิจกรรมและหลักสูตรที่จัด กิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ ผลการดำเนินงาน จำนวนกิจกรรม สอง จำนวนหลักสูตร สอง พาณิชยกรรม สอง รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ จำนวนกิจกรรม สิบแปด จำนวนหลักสูตร ห้า พาณิชยกรรม ห้า ความคิดสร้างสรรค์ สอง กลุ่มเฉพาะทาง แปด รูปแบบกลุ่มสนใจ จำนวนกิจกรรม หนึ่งร้อยแปด จำนวนหลักสูตร ห้าสิบเก้า เกษตรกรรม แปด พาณิชยกรรม สามสิบเจ็ด ความคิดสร้างสรรค์ สิบสอง กลุ่มเฉพาะทาง สอง รวมจำนวนกิจกรรม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จำนวนหลักสูตร หกสิบหก เกษตรกรรม แปด พาณิชยกรรม สี่สิบสี่ ความคิดสร้างสรรค์ สิบสี่ กลุ่มเฉพาะทาง สิบ ประเด็นที่สี่ วิทยากรและผู้เรียนมีการออกแบบกิจกรรมทางการเรียนรู้ร่วมกันหรือไม่ สกลระดับอำเภอเมืองชลบุรี มีครูสกลระดับตำบล เป็นสื่อกลางเชื่อมโยงระหว่างวิทยากรและผู้เรียน ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกัน ประเด็นที่ห้า วิทยากรใช้สื่อ วัสดุอุปกรณ์ ประกอบกิจกรรมการเรียนรู้อย่างเหมาะสมหรือไม่ สกลระดับอำเภอเมืองชลบุรี มีวิทยากรสามารถใช้สื่อ วัสดุอุปกรณ์ ประกอบการจัดกิจกรรมตามหลักสูตรได้อย่างเหมาะสม ประเด็นที่ หก การถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ของวิทยากร สกลระดับอำเภอเมืองชลบุรี มีวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถในการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ของวิทยากรตามหลักสูตรได้เป็นอย่างดี ประเด็นที่ เจ็ด ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมหรือไม่อย่างไร สกลระดับอำเภอเมืองชลบุรี มีผู้เรียนที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมตามหลักสูตร และให้ความสนใจในการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองเป็นอย่างดี ประเด็นที่ แปด เครือข่ายมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมหรือไม่ สกลระดับอำเภอเมืองชลบุรี มีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมทางด้านต่างๆ ได้แก่ การนิเทศติดตาม การให้ความอนุเคราะห์วิทยากร การให้ใช้สถานที่หรือวัสดุอุปกรณ์ เพื่อการจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนให้สำเร็จ ประเด็นที่ เก้า การวัดผลประเมินผล ทางทฤษฎีและปฏิบัติเป็นอย่างไร เหมาะสมหรือไม่ สกลระดับอำเภอเมืองชลบุรี มีการวัดผล ประเมินผล ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ที่เป็นไปตามหลักสูตรและกระบวนการขั้นตอนที่เหมาะสม วิทยากรมีการวัดและประเมินผลทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติที่เหมาะสมตามตารางหลักสูตรในการจัดกิจกรรม โดยวิทยากรได้มีการนำเสนอหลักการและความเป็นมาของหลักสูตรเบื้องต้น ตลอดจนวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำก่อนลงมือฝึกปฏิบัติจนเกิดเป็นผลงาน ชิ้นงานที่สำเร็จต่อไป ประเด็นที่ สิบ ผลของผู้ผ่านกิจกรรมมีการนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ ตามแบบกศน ตน ยี่สิบสอง สกลระดับอำเภอเมืองชลบุรี ได้รวบรวมผลของผู้ผ่านกิจกรรมที่มีความรู้และนำไปใช้ประโยชน์ ตามแบบกศน ตน ยี่สิบสอง หนึ่ง หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ มีผู้ผ่านหลักสูตร ยี่สิบสาม คน และได้รับความรู้ไปสร้างอาชีพที่ดี ห้า คน มีคุณภาพชีวิตที่ดี สิบแปด คน สอง รูปแบบชั้นเรียน มีผู้ผ่านหลักสูตร สองร้อยยี่สิบ คน ได้รับความรู้ไปสร้างอาชีพที่ดี ยี่สิบเจ็ด คน เพิ่มรายได้ สิบสอง คน มีคุณภาพชีวิตที่ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น สอง คน และ สาม รูปแบบกลุ่มสนใจ ผู้ผ่านหลักสูตร หกร้อยสี่สิบแปด คน ได้รับความรู้ไปสร้างอาชีพที่ดี สี่สิบห้า คน เพิ่มรายได้ เก้า คน มีคุณภาพชีวิตที่ดี ห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน รวมผู้ผ่านหลักสูตร แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน และแบ่งเป็นได้รับความรู้ไปสร้างอาชีพที่ดี เจ็ดสิบเจ็ด คน เพิ่มรายได้ ยี่สิบเอ็ด คน มีคุณภาพชีวิตที่ดี เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น สอง คน ประเด็นที่ สิบเอ็ด ปัญหาและอุปสรรค สกลระดับอำเภอเมืองชลบุรี ได้รวบรวมประเด็น ข้อปัญหาและอุปสรรค รวมทั้งข้อเสนอแนะ ดังนี้นะคะ ประเด็นปัญหา การจัดสรรงบประมาณล่าช้าไม่ตรงไปตามไตรมาสที่กำหนด ปัญหาและอุปสรรคที่เจอ ผู้จัดสำรวจข้อมูลและวางแผนจัดกิจกรรมให้เป็นไปตามกำหนดระยะเวลา และความต้องการของผู้เรียนไว้ แต่ได้รับการจัดสรรงบประมาณล่าช้า ส่งผลกระทบต่อความต้องการของผู้เรียน เปลี่ยนแปลงไปตามนโยบายและสถานการณ์ทางสังคม ทำให้มีการปรับแผนเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ข้อเสนอแนะ ควรจัดสรรงบประมาณให้เป็นไปตามไตรมาส และผู้จัดควรสร้างทางเลือกการวางแผนไว้หลากหลาย ประเด็นที่สอง เอกสารการเบิกจ่ายงบประมาณ ปัญหาและอุปสรรค เอกสารการเบิกจ่ายผิดพลาดไม่เป็นไปตามแบบหรือคู่มือที่กำหนด ข้อเสนอแนะ ควรจัดประชุมชี้แจงการใช้เอกสารเบิกจ่ายตามคู่มือการใช้งาน เพื่อให้เกิดความเข้าใจไปในแนวทางเดียวกัน ประเด็นที่สาม การเบิกจ่ายเงินงบประมาณค่าตอบแทนวิทยากร ค่าวัสดุมีความล่าช้า ปัญหาและอุปสรรคที่เจอ การเบิกจ่ายเงินงบประมาณ เป็นค่าตอบแทนวิทยากรหรือค่าวัสดุต่างๆของโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ในไตรมาส หนึ่งถึงสอง มีความล่าช้าเกินกว่าระยะเวลาที่กำหนดมากกว่า สาม เดือน ทำให้วิทยากร ร้านค้า ทวงถามและขาดความเชื่อมั่นในการทำงานขององค์กร ส่งผลให้การจัดกิจกรรมครั้งต่อไป ไม่ได้รับความร่วมมือที่ดีจากวิทยากร ร้านค้าเหมือนเช่นเคย ข้อเสนอแนะ ควรเบิกจ่ายให้เป็นไปตามกำหนดเวลา และสร้างความเชื่อมั่นในองค์กรให้เกิดขึ้น ประเด็นที่ สิบสอง นำเสนอผลสำเร็จของผลิตภัณฑ์สินค้า บริการ สกลดีเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ หลักสูตรการประคบสมุนไพรผ่อนคลายสุขภาพ สามสิบสอง ชั่วโมง โดยมีนางสาวกันสนัน ธงชัยสายัน เป็นวิทยากร ผู้เรียนจำนวน สิบสอง คน และหลังจากจบหลักสูตร ผู้เรียนได้นำความรู้เรื่องการประคบสมุนไพรไปใช้ประโยชน์ให้เกิดแก่ตนเองอย่างไร และนำความรู้ไปต่อยอดสร้างรายได้ให้แก่ตนเองอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะคะ
สวัสดีนะคะ พี่ชื่อจตุพรทองดีนะคะ อยู่หมู่สามตำบลหนองไม้แดงค่ะทราบข่าวสารจากที่ศูนย์เนี้ยนะคะ เขามีแจ้งข่าวสารมาว่าจะมีการฝึกอบรม การประคบสมุนไพรการนวดผ่อนคลายสุขภาพก็เลยสนใจ เพราะว่าเป็นคนชอบเรื่องการนวดอยู่ก่อนแล้วนะคะ ก็เลยมาลองมาเข้าฝึกอบรมดูหมอชีวก หมอชีวกนะคะจะเป็นครูของ การนวดแผนไทยซึ่งซึ่งคนทุกคนที่นวดแผนไทยจะต้องรู้จักครูชีวกแล้วก็จะต้องนับถือครูท่านนี้ซึ่งเราก็มีหนังสือมี มีรูปมีอะไรมีคาถาครูหมอชีวกเริ่มต้นจากการที่ว่า ทำลูกประคบสมุนไพรอ่าเขาก็เริ่มทำตั้งแต่ หาสมุนไพรมีอะไรบ้าง
มะกรูด
อ่า
มะกรูด
มีหลายอย่างแปดเก้าอย่างอ่ะ ทำมาแล้วก็เอาห่อผ้าแล้วก็มัด อ่าแล้วเราสมุนไพรที่เราทำเนี่ย ใช้ซ้ำได้หลายครั้งรู้จักจุดก่อนรู้จักสรีระร่างกายก่อนว่าจุดไหนควรนวดจุดไหนไม่ควรนวดอ่าเริ่มเรียนรู้ร่างกายก่อนเขาก็จะมี ให้ดูว่าเราจะต้องขั้นตอนในการนวดแบบไหนเราก็ต้องเริ่มจากการซักประวัติ ผู้ผู้มานวดก่อนอ่าว่าเขาเป็นอะไรมาไหมอะไรอย่างนี้มีข้อห้าม อะไรบ้างก็เริ่มอ่าเขาเริ่มเรียนแล้วก็เริ่มจับคู่กันพอจับคู่กันเสร็จ
อ่าเริ่มเริ่ม เออเริ่มจับคู่กันแล้ว
เอ่อครูอาจารย์เขาก็จะสอนเราทีละคนทีละคนทีละคนทีละจุด
ทีละจุด เวลานวด
หนึ่งนวดตรงนี้ก่อน ก็ไปงี้งี้งี้แล้วก็เริ่มไล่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 ไปอย่างนั้นนะคะ พอนวดเสร็จวันหนึ่งลุกขึ้นอีกวันหนึ่งเขาก็บอกว่าเออมันผ่อนคลายเนาะเราก็เริ่มดีใจและแสดงว่าเราประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งแล้วคือขั้นแรกที่เราเราไปตามครู ไปตามอาจารย์แล้วก็ทำได้สำเร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มเติมจากในวิดีโอที่เพื่อนๆผลัดกันส่งมาให้เราดูกันน่ะ
อืม เออก็จะดูในพวกคลิปมั่งอะไรเงี้ยเพื่อ
อ่า พวกคลิปพวกอะไรเงี้ยเพื่อน
เพื่อปรับปรุงเพิ่มเพิ่มพูนความรู้
อ่าเพื่อจะเพิ่ม เพิ่มอ่าเพิ่มเพิ่มศักยภาพในตัวเองอ่ะพูดง่ายๆให้มันรู้มากขึ้นในการที่เราจะกดแค่นี้ให้ทำตรงนี้ได้อีกนะอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็เราก็ได้มาอีกพี่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอาชีพเสริมคือใจพี่อยากทำเพื่อการกุศลจิตอาสาซะส่วนใหญ่เนี่ยอ่าแต่สำหรับน้องก็อาจจะได้เป็นเป็นรายได้อันนี้บางคนน่ะนะ
บางคน
อ่าแต่ทีเนี้ยในเมื่อเราทำไปแล้วผู้นวดถูกใจเขาก็ตบรางวัลให้อ่าหนูคิดว่ามันเป็น
ก็ได้เพิ่มนิดนึงได้เพิ่มนิดนึง
อ่ามันมันก็คือเราไม่ได้ตั้งราคาไง หลักสูตรเพิ่มเติมก็อาจจะชั่วโมงนวด ขึ้นได้อีกคือมันต้องมีโครงการมามาถึงจะมานวดได้อีกอย่างเงี้ยตั้งเป็นโครงการ
อยากนวดเรียนนวดหน้า
เอออันนี้อันนี้อยากก็คุยเรื่องนวดหน้าอันนี้คือคืออยากให้เรื่อง
เอออยาก
นวดนวดนวดรักษาสุขภาพเพิ่มขึ้นอีกคือเพิ่มชั่วโมงให้ตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ย อ่าจะได้ไม่ต้องไปสเตย์สตาหาเอาเองไง
เพิ่มพูนความรู้นวดหน้า
นวด
<laughs> อยากเรียนนวดหน้าเพิ่ม
เออ พี่อยากเรียนนวดเท้าเพิ่มอ่ะสปา
เหมือนสปานวดสปานวดแบบเออนวดสปานวดคลายเครียดเป็นคอร์สอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็นคอร์สสปานวดหน้าแต่พี่อยากได้นวดเท้าเพื่อสุขภาพ
อืม
แบบของของของคนจีนในงั้นน่ะกดจุดงั้นน่ะอยากได้ถึงขนาดนั้นน่ะอืมเพราะว่าชั่วโมงบินมันแพง
กดจุด
ถ้าไปเรียนข้างนอกแพง ใช่ใช่อันนี้เอาหน้าอันนี้เอาเท้า
ใช่นวดหน้า นวดหน้านวดสปาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อยากได้เท้าแก้จุดเพราะว่าที่ฝ่าเท้ามันจะมีจุดรักษาโรคเยอะนะอยากได้อย่างนั้นนะแล้วก็ทำสมุนไพร ยาสมุนไพรน้ำมันสมุนไพรอันนี้อยากได้สองอย่าง
เออ น้ำ